สวัสดีครับ ชาวแฟลตนะฮะและก็ ทางด้านของ แม่บ้านตำรวจนะครับ ท่านใด จะ สั่ง หน่อไม้ดอง นะครับเรามีออเดอร์ไปนะครับ ประมาณเกือบ50 ถุงนะครับ ถุงละ50 บาท ถุงหนึ่งก็ประมาณ 2 กิโลนะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ สั่งจองได้เลย เดี๋ยวจะยิงคลิปไปแล้วนะฮะ ทำเองนะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ ใช้เกลือ ดองเกลือเท่านั้นนะครับ จากแบรนด์ไร่ Dr.ชานะครับ นี่ก็ทำแบบชาวบ้านนะฮะ คุณตาคุณยายน้องปัด ทำแบบ ธรรมชาติเลยนะครับผูกถุงไว้บรรจุภาชนะ เป็นกระปุกหรือเป็นถุงที่มีแบรนด์นะครับเนี่ยเพิ่งแค่ กำลังมอบโจทย์ให้ว่าถ้าเราจะขยายกิจการกันเนี่ย เราจะทำยังไงกันดี นะโอเคนะฮะแขวนไว้นะครับ ชาวแฟลตจะโอเคนะครับ วันอังคารเจอกันแน่นอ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 นนะครับ นะครับมะขามเอ้ยไม่ใช่มะขาม เขาเรียกกันนะ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้สดก็มีนะครับท่านใดเอาหน่อไม้สดก็สั่งจองได้เลยนะครับ ผม Dr.ชาเราครับ ผมสวัสดีครับ